พี่น้อง ไปเบิ่งบักหุ่งยังเป็นตาได้ตำเที่ยงบ่น้อนะครับ ไปเบิ่งจักคราวนะครับ อ๋อ นะครับ ฝนตก หลังที่ฝนตกแล้วนะครับ นี่ก็ โอ้ย ต้นไม้ต้นนี้ก็คักอลังการอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งต้นบักหุ่งนำกันครับ เบิ่งมันสิมีหน่วยบ่ เป็นตาได้ตำบ่ ตำเที่ยงบ่ โอ้ย ป่าไม้เนาะ อลังการครับ โอ้ พอมีอยู่ ทรงดกอยู่ตัวละนะครับ นี่ก็ต้นน้อยก็หน่วยกำลังตำครับ เอ้ย หน่วยใหญ่อยู่ครับ มีหลายหน่วยอยู่ เบิ่งต้นนี้นำ นี่ครับ หน่วยใหญ่พอได้ตำ หญ้าก็พอได้ครับผม โอ้ ผักกระเฉด ยอดจะไปกินกับตำบักหุ่งนะครับ โอ้ ต้นไม้นะครับ อลังการครับ อลังการ อลังการงานสร้าง สุดยอดครับ สุดยอดนะครับ อ่ะ เบิ่งต้นหุ่งนำกันครับ นี่ หน่วย นี่แหละครับ พอได้อยู่ พอได้ตำอยู่ครับผม อ่ะ เบิ่งตัวนี้นำ คักอยู่ คักอยู่ หน่วยเนาะ พอได้ตำอยู่พี่น้อง พอได้ตำนะครับ นี่ก็ <laughs> สิบ่ดีแต่เขาเจ้าบ่ปิดไปตำเบิดก่อน <laughs> คันบ่ซั้นน่ะ โอ้ย บ่ได้กินแล้วครับผม นี่นะครับผม อ่ะ จังอยู่ จังอยู่พี่น้อง โอ้ คักเติบอยู่พี่น้อง คักเติบ คักเติบ ต้นไม้ใหญ่ก็งามครับ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ต้นอีทึกครับ ต้นอีทึก คักเติบอยู่ ถ่ายคู่กับต้นไม้ใหญ่ ขึ้นมาเบิ่งบักหุ่งครับผม